สวัสดีครับ ผมเด็กชายยุทธรัตน์มูลขุนทศครับ ผมจะประดิษฐ์ออมสินครับ อุปกรณ์ใช้ก็คือขวด กระดาษห่อของขวัญ ขวด ฝาขวด กาว กรรไกร กระดุม
สวัสดีครับวันนี้เราจะร่วมกันทำกิจกรรมของโรงเรียน
สวัสดีครับ
อนุบาล
สองครับหนึ่ง
อ๋อ โรงเรียนอนุบาลสองทับหนึ่ง เด็กชายอะไรนะ
แล้วสลัดมูลหมุนทศ
เออ เราจะมาประดิษฐ์อะไรนะเนี่ย ประดิษฐ์ออมสิน ออมสินด้วยกระป๋องพลาสติกเนาะ
เย้ได้ไหมแมว
พี่ฟินร่วมด้วย นี่พี่ฟินใช่ไหม พี่ฟินจะทำด้วย
เตะ
อ้าวคราวนี้
ปา
เราจะมาประดิษฐ์นี่นะ
จะกระดุป้าปัง
อ่าย่าจะตัดให้นะ เพราะว่าอันตรายเนาะลูกเนาะ อุปกรณ์อันตรายเนาะ จะจะเป็นสี สีส้มเหรอลูก
อืมอืม
แฟงดูดิลูก ดูการกระทำดิสิครับ นี่เราก็จะตัดพี่แฟง ผลงานออมสินของพี่แฟง
อันอันนี้
เดี๋ยวก็มันขำไม่ได้
อันอันนี้หูเหรอ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดข้างบนนี่อีกอันก็ได้แล้วแต่
นี่แม่ขอติดข้างล่างนี้
เอาทำเข้าไป
เนี่ย เนี่ย
ประสบการณ์ พี่แฟงเสร็จเกือบเสร็จแล้วเนี่ย ของพี่แฟงเป็นออมสิน ออมสินหุ่นยนต์เนาะ ออมสินหุ่นยนต์เนี่ย
สี่
ไหนสติกเกอร์ตกแต่งสติกเกอร์หน่อย
ขอ
ไหน ไหนอะสติกเกอร์ เอาพี่แฟงเอาสติกเกอร์ตัวไหน
นี่เอาทั้งหมดนี่
แบ่งกัน
นี่ครับผลงานของผมเด็กชายยศรัตน์มูลขุนทศแฟรงกี้ครับ